ถ้าภูมิคุ้มกันต่ำสามารถติดเชื้อในกระแสเลือดจากอะไรได้บ้างครับ การติดเชื้อในกระแสเลือดโดยส่วนใหญ่จะมีทางเข้าเนี่ยหลายช่องทางด้วยกัน อันแรกก็คือทางทางเดินอาหาร เช่นกินอาหารแล้วก็ติดเชื้อในติดเชื้อเข้าไปในระบบทางเดินอาหาร แล้วติดเชื้อเข้าไปในกระแสเลือด สองคือติดเชื้อได้จากทุกระบบเข้าไปในเลือดพูดอย่างนี้ดีกว่า เช่น เป็นปอดอักเสบ ติดเชื้อแบคทีเรียเข้าไปในเลือด ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะเข้าไปในเลือด ติดเชื้อในกระดูกเข้าไปในเลือด ติดเชื้อจากอวัยวะอื่นๆ แล้วเข้าไปในเลือดเป็นทางที่หนึ่ง สองก็คือติดเชื้อจากเลือดเป็นระบบแรกเขาเรียกว่า primary bacteremia แปลว่าโดยปกติเนี่ยเราจะมีการแลกเปลี่ยนแบคทีเรียแลกเปลี่ยนแบคทีเรียมันเข้าเข้าออกอะที่ระบบทางเดินอาหารเราตั้งแต่ปากจนถึงรูทวารหนัก
อ๋อ
มันจะมีการเข้าออกระหว่างตัวทั้งในข้างในทางเดินอาหารกับในเลือดไปไปมาๆอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าภูมิคุ้มกันเราตกเนี่ยมันจะมีการการย้ายที่ของแบคทีเรียนะคะ bacterial translocation การย้ายที่ของแบคทีเรีย
อืม
เช่น จากในทางเดินอาหารเข้ามาในกระแสเลือด จนกระทั่งมันเยอะอะจนกระทั่งมันติดเชื้อในกระแสเลือดเพราะภูมิต่ำมาก อันนี้คือเป็นการติดเชื้อในกระแสเลือดที่เป็นแบบ primary bacteremia คือติดเชื้อในกระแสเลือดเป็นทางที่หนึ่งแล้วค่อยกระจายื
อ ม
เนาะ อันแรกคือติดเชื้อจากอวัยวะอื่นเข้าเลือด อันที่สองคือจากเลือดนั่นแหละไปอวัยวะอื่น
อืม
อ่า ประมาณนี้ค่ะ